สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเน้งก็มาพร้อมกับรถเข้าใหม่ New Arrival ที่ฮอตสุดๆ อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็น C220d นะคะโฉมปัจจุบันรุ่นเดียวกับในศูนย์ที่วิ่งมาแค่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิด 8,000 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพนี่เรียกว่ารถใหม่ชัดๆเลยนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ แล้วค่ะในศูนย์เนี่ยหมดไปกันเยอะมากหายากมากๆนะคะ ตอนนี้เพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากได้รถ diesel แล้วแบบว่าไม่อยากจะมีไฮบริดนะคะ เอาแบบ diesel ล้วนๆเติมน้ำมัน diesel ทนทนทานทานไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วอยากได้สภาพกริบๆมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นขออนุญาตฝากเบอร์สำหรับจองกลางไลฟ์ไว้ตรงนี้เลยที่ 092 924 5641 สเปคแบบนี้มีคันเดียวนะคะ ถ้าเกิดชอบสามารถที่จะจบจองล็อกกันกลางไลฟ์เข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ไปดูรีวิวกับเน้งกันก่อนได้เลยกับ C220d เครื่องยนต์ diesel 8,000 กิโลคันนี้ค่ะ ภายนอกนะคะก็จะดูสวยงามหรูหราตามท้องเรื่องอยู่แล้วนะคะกับ C-Class W205 รุ่น Facelift นะคะที่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบใหม่กระจังหน้าแบบใหม่กันชนหน้าใหม่ล้อแม็กใหม่นะคะต่างๆล้วนแล้วแต่ใหม่นะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Facelift เลยเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นรูปช่อมะกอกนะคะมีแกนกลางแล้วก็มีไฟ LED เนี่ยอยู่ทั้งล่างทั้งบนนะคะไฟ LED เนี่ยก็ทำงานสอดประสานกันนะคะทำให้ได้ไฟที่คมชัดมีทรงประสิทธิภาพมากๆ ในส่วนของโลโก้ Benz นะคะที่เห็นว่าเป็นสีดำทึบๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ดีไซน์นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Active Distronic ค่ะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย หากว่าคุณกำลังขับรถอยู่ในโหมดของ Cruise Control Active Distronic ตัวนี้เนี่ยมันจะคอยจับนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างทำให้รถเนี่ยสามารถที่จะเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ในส่วนของล้อแม็กนะคะของเรานะคะก็จะเป็นลาย 5 ก้านคู่ ด้านในเนี่ยจะเป็นสีไทเทเนียม ด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมแบบเงาๆนะคะเราก็มาพร้อมกับโลโก้เบนซ์สีดำสุดหรู ด้านข้างนะคะสเกิร์ตข้างตกแต่งด้วยโครเมียมยาวไปจากด้านหน้ามาด้านหลัง เข้ากันเป็นอย่างดีมากๆกับตัวคิ้วกระจกที่เป็นโครเมียมนั่นเองนะคะ ทางด้านหลังของเรานะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะพบกับที่เก็บของขนาดใหญ่ แล้วเปิดแบบไฟฟ้านะคะ ด้านหลังเนี่ยยังมีสลักสำหรับพับเบาะหลังอีกด้วย เพียงแค่เรา ปลดสลักที่ฝาท้ายเราก็สามารถที่จะพับเบาะด้านในลงได้อย่างง่ายดายนะคะ ปิดฝาท้ายไฟฟ้ากันแบบสวยๆง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ ที่กันชนท้ายเราจะมองเห็นตัวคิ้วโครเมียมยาวนะคะ ที่มีการออกแบบปลายด้านขวาและซ้ายให้คล้ายกับปลายท่อคู่นั่นเองค่ะ มาดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามหรูหราขนาดไหนสำหรับ C-Class โฉมปัจจุบันนั่นเองค่ะ ภายในของเรานะคะสวยงามมากๆ ด้วย การออกแบบที่ใช้หนังสีดำคู่กันกับลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะ รูปทรงของเบาะเนี่ยจะมีความหรูหรามากๆ แล้วเบาะไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยค่ะก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถที่จะปรับได้อย่างง่ายดายนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางแล้วก็ trim ที่ประตูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มที่จับไปแล้วมี texture ของความเป็นไม้ ตัดกับตัวเส้นโครเมียมที่ทำให้ความรู้สึกหรูหราเนี่ยมากขึ้นนะคะ เชิญทุกท่านเข้ามาภายในตัวรถนะคะ แล้วมาดูออปชั่นไฮเทคไฮเทคกับเน้งกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในรถเนี่ยนะคะก็จะสามารถสตาร์ทนะคะแบบกดปุ่มได้นะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ในรถเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทที่อยู่หลังพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะปรากฏเป็นจอ LCD ใหญ่ขึ้นมาที่หรูหรามากๆนะคะ พวงมาลัยของเราเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ทางด้านขวานี้นะคะ จะใช้พื้น background เนี่ยเป็น black piano นะคะ คือเป็นลายไม้สีดำเงาแวบนะคะ แล้วจะมีปุ่มดำๆอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มดำๆปุ่มนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็น touch screen นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบสัมผัสนะคะในการปรับ จอตรงนี้เนี่ยด้วยปุ่มตรงนี้ได้นะคะ อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทริปโหมด Navigation นะคะ แล้วก็หลังปี 18 เป็นต้นมา Mercedes-Benz ก็ในที่สุดค่ะออก interface ภาษาไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ฟอนต์ใหญ่มากนะคะ สามารถที่จะอ่านได้อย่างง่ายดายนะคะ Cruise Control ต่างๆ ก็อยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นคอพวงมาลัยตรงนี้ก็จะมีความ clean เป็นอย่างมาก ไม่มีปุ่มไม่มีก้านเกินอะไรออกมามากมายนะคะ ในส่วนของจอ Infotainment จอใหญ่ที่อยู่ตรงกลางคอนโซลเนี่ยนะคะ ออกแบบมาอย่างลงตัวมากๆ ตั้งอยู่ตระหง่านกลางคอนโซลที่ใช้ไม้นะคะ แบบที่เล่าไปแล้วว่าให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงนะคะ แล้วก็มีนาฬิกาอนาล็อกอยู่อันนึงด้วย มีการใช้เส้นโครเมียมตัดบริเวณต่างๆ เข้ากันเป็นอย่างดีกับช่องแอร์วงกลมที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัวจอนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดจอขึ้นมานะคะ แล้วก็
มันจะเกิดความโปร่งใสในเรื่องของการเข้าไปจัดการและความรวดเร็ว
ควบคุมจอตัวนี้เนี่ยจากคนขับได้ด้วยนะคะก็คือ
คือถ้ามันผิดมันแก้ได้ตรงนั้นเลย
ฝั่งซ้ายทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราใช้นะคะควบคุมจอนะคะ
แล้วความคนกลัวเรารู้ว่าข้อมูลทุกคน ถูก
ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ปรับ volume นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ใช้ตัวปุ่ม Touch Screen ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ในการควบคุมนะคะฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของตัวจอตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งออปชันของเราเนี่ยนะคะก็จะมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น media นะคะ หรือจะเป็นตัว Mercedes Me นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ รถกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ใช้ Mercedes-Benz App ได้นะคะ แล้วก็ใช้ Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อมือถือของเรากับโทรศัพท์ กับตัวรถนะคะ ได้อย่างไร้รอยต่อนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ท่านที่นั่งอยู่ทางด้านหน้าก็ยังสามารถที่จะใช้ตัว Touchpad นะคะ หรือปุ่ม Command Controller ตัวนี้เนี่ยในการควบคุมจอด้านหน้าได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของระบบการขับขี่บ้างนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ diesel ล้วนไม่มีระบบไฮบริด ปลั๊กอินหรือว่าไฟฟ้าใดๆมาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับรู้สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยได้อย่างเต็มที่แบบสดๆเลยนะคะ แล้วการขับขี่เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ไล่จากประหยัดที่สุดก็คือ Eco Mode นะคะ ท่านไหนใช้รถ diesel เพราะอยากประหยัดนะคะ ก็ขับโหมด Eco เนี่ยยิ่งประหยัดมากขึ้น หรือท่านไหนเนี่ยซื้อรถ diesel เพราะความสปอร์ตก็สามารถที่จะเลือกขับในโหมด Sport Plus นะคะ ซึ่งเนี่ยท่านจะได้ยินว่าเครื่องยนต์มันบึ่มขึ้นมาเลยนะคะ Sport Plus เนี่ยหรือสปอร์ตนะคะได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดเนี่ยชอบเดินทางสายกลางก็สามารถที่จะเลือกโหมด Comfort หรือโหมดนิ่มนวลในการขับขี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าสวยงามมากนะ ตอนนี้เราไลฟ์กันเนี่ยท้องฟ้ามืดนิดนึงนะคะ สามารถที่จะมองเห็นตัวไฟประดับภายในนะคะ ที่เป็นฟังก์ชัน Ambient Light นะคะ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไฟสีม่วงนะคะ ที่เราตั้งไว้ตัวนี้ภายในสามารถตั้งได้มากถึง 64 สีนะ เหมือนกับตัว S-Class แล้วก็ E-Class เลยนะคะ เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้มาแบบจุใจมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้ดูนะคะ นี่เปลี่ยนเป็นไฟสีชมพูแล้วนะคะ เรียกว่าท่านไหนชอบสีอะไรก็สามารถที่จะ ปรับตัว Ambient ตัวนี้เนี่ยให้ตรงใจของเราได้นะคะ พาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ C-Class เนี่ยเป็นรถซีดาน compact ก็จริงนะคะ แต่คำว่า compact ของเบนซ์เนี่ยถ้าเทียบกับรถสายญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็นไซส์กลางเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แคบไม่เล็กไม่อึดอัดแน่นอน ในส่วนของเบาะหลังนะคะ มี headroom กับ legroom ที่มีความกว้างใหญ่นะคะ นั่งได้สบาย ถ้าท่านอาจจะกำลังเปรียบเทียบระหว่าง C-Class กับ CLA หรือ GLA นะคะC-Class เนี่ยก็จะชนะในส่วนของความกว้างใหญ่ แล้วก็ในส่วนของสมรรถนะที่นุ่มนวลกว่า เพราะว่าเขาเป็นซีดานนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีให้เลือกหมดทุกรุ่นค่ะ สามารถที่จะมาดูที่ Benz Motor Mall แล้วตัดสินใจได้เลย เบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้นะคะ ใส่ของยาวๆมาจนถึงหลังเบาะหน้าได้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเห็นว่ารถคันนี้ใหม่มากจริงๆนะคะ เพราะเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 8,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะซื้อรถเนี่ยถูกไปนะคะ เยอะเลยในสภาพที่เหมือนรถใหม่นะคะ แล้วที่สำคัญในศูนย์เนี่ยไม่มีแล้วนะคะ ช่วงก่อนก็ขาดไปพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หากว่ากำลังหา C-Class Diesel สักคันเนี่ยจะต้องปันใจให้คันนี้อย่างแน่นอนนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ C220d นะคะคันนี้ค่ะ ท่านไหนที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเรายินดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ การเทิร์นรถ การบำรุงรักษา หรือว่าจองยังไงซื้อยังไงออกรถเมื่อไหร่มีฤกษ์ได้ไหมต่างๆนะคะ ยินดีที่จะบริการท่านค่ะ เบอร์โทรนะคะ ฝากไว้ตรงนี้เลยที่ 245641 นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมาย at sign แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ของเราตัวเล็กติดกันหมดเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะเน้งกับ C220d เครื่องยนต์ diesel 8,000 กิโล คันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ